ในเดือนนี้ คณะอนุเราเนี่ยคงจะผ่าน ก็ได้อนุเคราะห์นะครับให้ใช้พื้นที่เป็นการชั่วคราวในขณะนี้ ไร้และเนื่องจาก ด่านพุน้ำร้อนของเราเองนั้น อยู่ในเขตอำเภอเมืองของตำบลบ้านเก่า มีพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าศุลกากร ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองศึกษาให้แนวความคิดต่างๆด้วย ก็ต้องบอกว่าจังหวัด
คร่าวๆนะคะว่าประชาคมอาเซียนนะคะจะประกอบไปด้วย3เสาหลักนะคะก็คือเสาหลักด้านประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนเสาหลักที่2ก็คือเสาของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและ3ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนค่ะ
และศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งโลจิสติกส์ เป็นประตูการค้าสำคัญตามแนวระเบียงเศรษฐกิจตอนใต้ เชื่อมโยงกับท่าเรือน้ำลึกทวาย ของสหรัฐในพื้นที่นี้ แล้วก็ความคืบหน้า ก็รอการยุติ ว่าจะเลือกเส้นทางไหน นะครับ นั้นระบบ ของเราในตัวบ้านเก่าผมถือว่า เมื่อไรเมื่อนั้นของเราเนี่ยพร้อมใช้ได้ตลอดนะครับ เรื่องถนนนะครับ
การและผังเมืองได้ดำเนินการวางและปรับปรุง
เราตัวเลขจะเพิ่มอีกไม่น้อยกว่า4 ล้าน 4 ล้าน
พิเศษและการเสวนาซึ่งมีผู้แทนจากภาคส่วน
ดังนั้น การสัมมนาในวันนี้จึงเป็นโอกาสที่ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆผู้ทรงคุณต่อการวางผังเมืองของจังหวัดกาญจนบุรี
พิเศษหรือว่าการเข้าสู่ AEC เนี่ยนะคะจะเป็นการ กระจายความเจริญนะคะเป็นการ ประตูสู่การพัฒนาเศรษฐกิจเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อน ขอโทษนะทานโทษค่ะกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็เพื่อที่จะเป็นการ
พูดคุย กับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในวันนี้รวมทั้งคณะ จากกรมโยธาและผัง
นะคะซึ่งการเข้าสู่ AEC นั้นนะเป็นเรื่อง สำคัญ ของประเทศแล้วก็หลายๆประเทศ ก็เรียกว่าตอนนี้การรวมกลุ่ม
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะ
ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้ รัฐบาลมีนโยบายพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ บริเวณพื้นที่ชายแดนบนระเบียงเศรษฐกิจสายสำคัญในประเทศไทยเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน การกระตุ้นการลงทุนภาครัฐและภาคเอกชนกระจายความเจริญสู่ภูมิภาค เสริมสร้างการจ้างงานการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว พัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยจังหวัดกาญจนบุรีเป็นพื้นที่ประตูเศรษฐกิจการค้า ของภาคตะวันตก